Wait, it's just about to break. It's more than I can take. Everything's about to change. I feel it in my veins. It's not going away. Everything's about to change.
สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่ในเกม Pirate Kingdom นะฮะ วันนี้มาสอนทิป ปั๊มเวล ตอนนี้คุณแซมทำอะไรอยู่
ครับสวัสดีครับ
<laughs> ทำอะไรอยู่ครับ
เล่นเกมครับ
เกมอะไรครับ
คุกกี้รันเกาหลีครับ
เกมที่มันมากเลยเนี่ยอย่างอื่นนะครับ แล้วก็ ตอนแรกอันนี้มันไม่ใช่โหมดนรกแตกนะ มันจะเป็นโหมดธรรมดา แล้วเลื่อนมาพอเล่นจบแมตช์หนึ่งใช่ไหมก็จะขึ้นมาโหมดยากนะ พอจบโหมดยากก็จะเป็นนรกแตกโหมดนรกแตกนะ คุณก็เล่นไปเรื่อยๆนะ จนกว่ามันจะถึงขึ้น สีส้มตรงนี้นะโอเค แล้วมาดูกันก่อนนะครับเนี่ยโหมดนรกแตกนะครับ นี่นะแล้วก็เพื่อนมาช่วย ต่อสู้ไป เฮ้ยผมอาจจะวางตัวผิดนะ ถ้าไม้ตายอี ก็รอให้มันเล่นจนจบนะ ก็เดี๋ยวผม รอไปถึงตอนนั้นเลยแล้วกันนะ ลองส้ม ก็มาแล้วนะก็กดสำรวจไปจนถึง พระบิดานะ นี่เราก็ จัดทีมมา จัด ตัวถึกๆไว้ข้างหน้าผมแนะนำตัวตีแรงไว้ข้างหลัง เป็นเทคนิคของผมนะใครใช้ไงผมไม่รู้ นี่นะครับ ตีไป
คุณนิวครับ
ครับ
1 บวก 1ได้เท่าไหร่ครับ
2ครับ
อ้าวผมไม่ได้บอกเท่ากับนะครับ มันต้องได้ 11ครับ
11ครับ โอเคไอ้สัตว์ โคตรกวนตีนเลยครับ
โอ้ยเหี้ยอย่างนี้ก็ยังเอามาเล่นนะครับ
โคตรเหี้ยเลย
เดี๋ยวว่าผมนะครับผมพลาดไปแล้ว
ทำมาตายครับมาเป็นก้นยางยืด ทำมาตายของน้ำนี้ กระบอกเมฆาขึ้นแล้วมันจะพูดอย่างนี้
<laughs> ผมว่าเสียงนี้คุณจังไรกว่าเสียงมันนะครับ
<laughs> อ้าวลูฟี่กูตายห่าไปแล้ว ยังเหลือลูฟี่ตัวกู สำหรับเวลแรกๆมันจะถึกมาก สำหรับเวลแรกๆเนี่ย ถ้าไม่ตายอี ผมเล่นในคอมมันเลยทำยาก เรียบร้อยปิดฉาก เปี้ยง โอเคครับก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะ ผ่านนี่ครับมันจะขึ้นโหมดกวาดล้างนะ แบบนี้เรากวาดล้างไป ก็ดู EXP ข้างบนเราแล้วกันนะ กวาดล้างไป ก็เวล7แล้วนะ มันก็ไปอัพฟังก์ชันคุณก็ทำได้เรื่อยๆจนกว่ามันจะขึ้นน้อยๆอ่ะคุณทำหมดด่านอื่นต่อ นะครับ โอเค ก็จะมาสอนเพียงเท่านี้นะ ลองทำดูแล้วกันนะโอเคสำหรับผมวันนี้ลาไปก่อน
จบคลิปนะครับ
สวัสดีครับ
อย่าเพิ่งครับคุณนิวครับอย่าเพิ่งครับ
อะไรครับ
จบคลิปนะครับอย่าลืมกด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ
<laughs> อย่าลืมกด Subscribe นะไมค์คุณแซมเบามากเลยครับ
อย่าลืมกด Subscribe นะครับ
<laughs> โอเคครับได้ยินแล้วครับโอเค
และกดติดตามด้วย
กด Subscribe มีอะไรก็ถามกันได้นะครับโอเค
คอมเมนต์ด้านล่างเลยครับมีอะไรคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย
วันนี้ลาไปก่อน โอเคก็ตามคุณแซมเลยนะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ